โอเวอร์เกิดมาเป็นสิบเลยเนี่ยไอ้เหี้ยมันเอาชุดเต็มอย่างเดียวเลยตัวเนี้ย
อุ้ยปลาไข่เยอะจัง มันจะเป็น
ไม่มันจะซัดมันจะซัดสองชั้นปะ เต็มเลยพีดี
เออรอเราอยู่
มาละ เฮ้ยพี่ตาย
พี่บอกแล้วว่าไม่ต้องตี
สองชั้นมาเหรอ
แล้วเราได้มาเต็มเลยจากพีดี
พี เอส พี เอส ตายหนึ่ง
ถ้าไม่มีใครช่วยเองนะเขาอยู่ในบ้านแดงกันหมดเลย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยพี่ล็อกให้หน่อยได้ปะ
ล็อกอยู่ล็อก
ให้พัดดิ แกระวังด้วย
เอ้ยลงมา
แกโดนเคาะแก
เจ็ดตายสอง เจ็ดตายสาม เจ็ดตายสี่
จะไม่กี่ตัวพัด
ไม่รู้ไม่รู้
เดี๋ยวดูร่างบ้านให้
โดนช้าว่ะ นี่ไงขอบคุณจริงๆให้ครับ
ไบซ่อนนี่ ที่หาไบซ่อนนี่ก๊อต
เล่นในการนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้เก็บมั่วหรอกแต่พอจะดิสอะ ไปหมดอะ
อาอารีนาครับ
คำจัด
พี่ก็เลยไม่ไม่เอาตัวเองไปเสี่ยง
ตาย เฮ้ยไรไอ้มาช้าจังวะ
เพราะเพราะว่าแต่ก่อนน่ะพี่แม่งบวกแล้วให้เพื่อนแล้วให้คนเก็บ ตอนนี้ไม่เอาละ แต่ ทั้งเหนื่อยทั้งไม่มีทั้งไม่มีของ
ไปโดนชาร์จ
เรียกว่าสยอง
เออ
มันมียาขายปะ
พี่กำลังหาซื้อ
หมดไปดิควายแคนเฮียนี่ อีอาร์ศูนย์เจ็ดแตก
ห้องอะไรห้องอะไร
ห้าสามพี่ห้าสามตอนนี้ด่วนเลย
พวกพี่ดำอยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยมึงเห็นบนหลังคาปะมันมันนาทีอะ
เห็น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 
กันตายปะ
เดี๋ยวไอเดี๋ยวอา เดี๋ยวกูยิงให้เดี๋ยวกูยิงให้ มันเห็นกูแล้วไอ้เหี้ยกูโดนยิง
กูโดนรับอ่ะกูไปไหนไม่ได้ละ
เฮ้ยมันนอนว่ะมันนอนว่ะ
แค่ยิงได้ปะกูยิงกูยิงได้ตอนเนี้ย
โอ้โหพัดมันมีตัวอ้อมมา
อะไรนะ
กูตายไอ้ลักไอีมันอ้อมมาฝั่งไอ้เนี่ย
ชี้หายแล้วกูไปไหนไม่ได้
เอมายังเอ
ตายตัวเดี๋ยวมา เออไม่ตายโอ้ ยังไม่โดน
แม่งมันถึงก่อน
เร็วเร็วหนึ่งสองตายเชี่ยมาดิ กูดันละ
หลังลงหลังลงหลังลง
ตายสอง เอ็นอาร์หมดแล้ว ช่วยหน่อยพี่พีดีเคลียร์แล้ว
ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่
เฮ้ยแค่อะไรดันมาอีกวะ โอ้ยว่าดี วันนี้ตายหนึ่ง
อยู่เซิร์ฟไหนนะครับ
วันนี้ได้สองวันนี้ ไอ้ยาอาร์มศูนย์เจ็ดตายสองแค้นด่วนเลย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ผมอยู่พีดีนะพี่ด้วยช่วยหน่อย
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปน้อง
เข้า อะไรจะเข้าพี่
หน้าบ้าน หน้าบ้านหน้าพี่เนี่ย
ตาย
ตายปะ
มามามาเล่นถอยไปเล่นฝั่งนี้ดีกว่าพี่หน้าเมืองปล่อยมันเล่นกันเถอะ
ยิงให้แล้วนี่
หลังหลังบ้านแดง
บ้านดำมีนะ
ใครใครอยู่บ้านแดงกับผมวะเนี่ย
ผม
พี่จะได้นะ
ขอยาหน่อยขอยาหน่อย
เออ
พี่มาจะดันจะดันจะดันบ้านตุ๊เตียน เอานี้ไปได้ปะ
หลังเรามาเนี่ย ไอ้พัดนี่หน้าตัวเองนี่
แล้ว รออยู่เนี่ย รอมุมดีๆยิงอยู่
ไม่นี่
เห็นก็มันยิงอยู่ไงตะกี้
มันไม่ยิงตัวเองได้ไงวะ
เออมันไม่เห็นวัดไงก็รอยิงอยู่ไง
ในบ้านมีอ่ะ
อยู่ไหนวะ เฮ้ยบ้านนี้มี ตายสามเมตร รันบ้านนู้นอย่าดิ
ไปเลย
ปะปะปะ
ฮัลโหลพี่พี่ล็อกพี่ล็อกหน้าบ้านหน่อยเอ้ยล็อกล็อกล็อกหน่อยได้ปะ
บ้านดำบ้านดำมีพี่จะแดน
เจ็บเจ็บ
ยิงหมดวะ
กี่ตัว
ปีหลังคาพี่ปีหลังคาดิ
ตัววะเนี่ย
เสื้อสีขาวๆอ่ะ
หลังเรามา
มันอยู่ตรงไหนพี่อยู่ตรงไหนบอกมา
หน้าบ้านวะ
ตายตายตาย
เออ หลังหลังบ้านมา
เก็บเก็บ เก็บเต็มใส่พี่
พี่ไบร์ทมองมาทางบ้านแดงหน่อย เห็นอยู่ไหนไหม
นี่ผ่าน
ตอบแล้วสองอัน
ไปอุ้มใหม่มา
เกิดอีก
พี่เล่นกันสองโซนอ่ะ ใครชาร์จใครก็ช่วยได้
ตรง ตรงไหนนะพี่ใบ
ไหว
บ้านดำบ้านดำเป็นไง
มีตัวมามีมีคนมามีคนมา
ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วบ้านเรา
ตรงไหน
มาหลายหน้าต่าง
หน้าพี่นี่มั้ง
หลายหน้าต่างหลายหน้าต่างตัวนึง ตายจะเจ็บแล้วจะตายแล้วพี่ เฮ้ยชุดเต็มตายชุดเต็มแตกพี่แต่หน้า
ใช่ ตาย
โอ้ไปเคาะตายเลยว่ะ
มันอยู่ตรงประตูเลย ไม่มีปืนเลย
กูดิ้นในบ้านก็มา
อ่ะ
เดี๋ยวกูไปแน่ไม่ต้องบอก
เขียวแคนเขียวเล่นได้
ของรถ
เข้าเลยเข้าเลยพี่ รู้เรา สอง สาม
เดี๋ยวรั้วนอกรั้วนอก
สิบเจ็ดนะแป๊บนึงนะ
ไปพี่ ไปไหนเฮ้ย
เอ้า
ห้าหมดเออสวย
กระสุนพี่ปืนเหี้ยปืนพี่ดรอปไปไหนวะ
ไอ้นี่ศพผมครับศพผมครับ
โอ้โห
อันนี้ศพผมครับนี่ศพผมครับ
นี่นี่นี่พี่ติดพี่ติด
ผมครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปโรยน้ำ
บ้านดำมีนะ
อยู่ไหนวะ เอาเลยพี่มันอยู่หลังบ้านกัน
เอาบ้านแดงไปก่อนนะ
อันหนึ่ง
พี่ปิดหน้าบ้านพี่ปิดหน้าบ้าน
อันสอง เหี้ยของเต็มเลย เจอยาปะวะ
เก็บสการไหนก่อน มันเก็บรัวๆเลยพัด
เออเก็บอยู่
เอาเท่าที่ได้พี่ว่าวิ่งไปบ้านดำได้แล้ว
หน้าบ้านมันจะมา
ของเต็มแล้ว
หน้าบ้านมันจะมาละ หน้าบ้านมาแล้วพี่ ไป ติดติดได้ปะวะ
ได้นะเว้ยบัส กินเลยบัสพี่ว่ามันไม่กล้าเว้ย
แม็กจะหมด
เฮ้ยตรงนี้คอได้
แม็กแม็กจะหมดจริง
โอ้
เหลือยี่สิบเก้านัดแล้วตอนนี้
บูสัตว์
เอาไงพี่ไปแม็กก่อนปะ
จะตีจะถอย
ของเราได้ไปพี่
แล้วมันออกมาเกี่ยวมันออกก็ของแล้ว
ออกไปยิงกันดิพี่
มันดันเราแล้วนะ เฮ้ยจะตายจะตายหลังรถจะตาย
เหี้ยเอ้ย
พี่พี่ไปเจอแม็กนี่ไป
เหลือสิบแม็กสิบลูก เอาไงดี
ถอนเลยพี่ ใครของหมด
ไปพี่
โอ้ชาร์กแม่งมาโหดว่ะ มาหิวว่ะน้องพี่แคนตัวตึงมาว่ะ
เก่า
อยากยูทูบเบอร์มาว่ะ เหมือนตัวเก่ามาหมดเลยนะแคนชาร์กนี่
เออเล่นด้วยดิเฮ้ยยินดี
มาดิ ไอ้ใครตามหลังมาวะ จัดวัน
เฮ้ยมันมันดิสป่ะวะ
มันอิ่มออกมาเก็บของหน้าเต็นท์หมดเลยพี่เนี่ย
เออมันน่าจะดิสว่ะ
ไอ้วัดช่วยด้วยวัด
หันหน้าหันหลังหน่อยน้อง
พอจะ
เฮ้ย
อ้อม
ถอยไม่ได้วะพี่
วัดโดนแล้วล่ะ
โดนดิรอเฮียเลย อันนึง
มันดิสไปหมดแล้ว
อันสอง
เต็นนิดหรอ
ดิสไปแล้ว
เหลือตัวเดียวเหลือสองตัวพี่
พี่เอว่างปะ
ว่าไง
ขึ้นขึ้นมาห้องบนครับนึง
ครับ
พี่ลงลงมาห้องล่างเลย
โอ้ยาหมดว่ะ
พี่กินไม่ไหวได้ป่ะเนี่ย
ยาหมดแล้วพี่มาไม่
ตายตัวเหลือตัวเดียว
ลงให้น้อง เอ้ยกูเกิดแบบมันสุก
ไอ้แคนใหม่มันเกิดมาห้าเมืองเนี่ยมาหากูหมดเลย แคนนี้แม่งโถกูเป็นสิบอะโถกูที เฮ้ยช่วยด้วย มาเยอะเลยมาเยอะเลย สามตัวสามตัวหน้าผม
วัดไหวนี่แค่นี้
อันหนึ่ง
ตายตายเหลือสองตัวสองตัว
ใครมาทิ้งยาวอย่างงี้เนี่ย
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ไอ้เหี้ยกระสุนจะหมดว่ะ
ส่งเลย
อยู่นะเพื่อนช่วยเคาะ
ถ้ามันก็อีก
อันสองมาดิ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
จะตายจะตายจะตาย กระสุนจะหมดเหลือเก้านัด
อยู่อยู่ข้างบนนะผมอ้อมให้เอา
ผมเหลือเก้านัด
เจ็บเจ็บ
ตาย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 
ตายไปแล้ว
ไปอีกนะมันเกิดไปอีก